Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้โรงเรียนบดินทร์2มีแต่ความเจริญเจริญ แล้วก็มีแต่เด็กดีๆนะคะ
ขอให้ โรงเรียน
อยู่นาน
อยู่นานๆครับ มี นักเรียนเป็นร้อยรุ่นเลย
ก็ ขอให้โรงเรียน มีแต่สิ่งดีๆ ให้แบบว่าทำสนามทำตึก ใหม่ให้มันดีๆครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้โรงเรียนมีความเจริญด้านการเรียนนะครับ และ สิ่งก่อสร้างโดยเฉพาะสนามบอล ที่ไม่มีหญ้าเลย เวลาล้มก็เลือดออกนะครับผม ก็ขอให้ สร้างตึกใหม่เสร็จในเร็วๆนี้ สนามบอลก็ขอให้มีหญ้าเขียวชอุ่มมากกว่านี้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโมบายครับ
ต้นข้าวค่ะ
ครับผมวันนี้เรามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้อะฮะ
วันนี้คงไม่ใช่วันดีปีใหม่อีกแล้วใช่ไหมคะพี่โมบาย
หอไม่ใช่เลยครับ วันนี้คือวันที่ 16 กรกฎาคมของทุกๆ ปีนะครับเป็นวันสถาปนาโรงเรียนบดินทร์2นั่นเองครับ
ว้าวน่ายินดีมากๆเลยค่ะ ว่าแต่ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะพี่โมบาย
ปีที่แล้วเพิ่ง25 ปีนี้คง27 มั้งครับ
ฮะ
26 เออ ถูกแล้วนะฮะ ครับผมรายการของเราจะมีอะไรมาให้ทุกท่านดูบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ
ช่วงทอล์ก59
เย้
สวัสดีนะคะชาว YouTube Viewer Facebook Instagram IG Twitter ไอคาวแล้วก็ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ก็พบกับรายการช่วงทอล์กกับ59
ใช่
SC นะคะเป็นตอนใหม่นะคะ ที่เรานำเสนอเข้ามานะคะให้ทุกคนนะคะได้คุยกับกนนะคะในเนื่องในโอกาสพิเศษพิเศษนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เรามาในโอกาสพิเศษพิเศษของเราคือคุยกันในหัวข้อวันเกิดของโรงเรียนนะคะ
ใช่
ซึ่งหัวข้อในที่เราเจาะลงไปเนี่ยก็คือหัวข้อสิ่งแรกที่นึกถึงบดินทร์2ค่ะ การที่ทุกคนก็ต้องมีเข้ามาโรงเรียนครั้งแรกก็อยู่มาตั้งเกือบ5 ปี 6 ปีจะจบแล้วใช่ไหมก็จะมีสิ่งแรกที่พูดถึงบดินทร์2แล้วนึกถึงเนี่ย ก็จะนึกถึงอะไรกัน แล้วก็เราจะมาสัมภาษณ์คนในกคุยถึงคนในกนว่าเขานึกถึงอะไรกันนะคะโอเคค่ะเริ่มที่หัวประธานคนเก่งของเราเลยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคว่าในเรื่องของสิ่งนี้ คิดถึงโรงเรียนใช่ปะแต่ว่า
ครับ signature โรงเรียน
signature สิ่งที่คิดออกประทับใจเลยนะอยู่มา5 ปีก็กีฬาสี
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ ใช่กีฬาสีกีฬาสี
มันเป็นอะไรที่โคตรของโคตรของโคตรโคตรโคตรอลังการ
ใช่ ใช่
ใช่มันเป็นการรวมแบบหกบดินทร์มารวมเล่นด้วยกันอ่ะ
หกสีหกสี
ใช่วันนี้มารวมเล่นเลยเหรอ
ใช่หกบดินทร์ด้วย
แล้วแบบว่าต่อยอดไปหกบดินทร์ด้วย
ใช่ ต่อยอดไปหกบดินทร์ด้วยถือว่า
มาก บดินใหญ่โตเวอร์
เฮ้ยแต่แบบ ว่าในเรื่องกีฬาสีแบบว่าปี peak ๆเนี่ยปีมหนึ่งปะมหนึ่งเรา
ใช่ใช่มหนึ่งมหนึ่ง
ใช่ ปีฟ้าแดงเออ
มาแดง
ฟ้าแดง
กูอยู่ไหนมาวะ
มหนึ่งไง
ใช่ใช่
ฟ้าแดง
ใช่
โอ้มันเป็นอาถรรพ์
ใช่ใช่
ฟ้าแดงก็ฟ้าแดง
เลยนะ
ที่แบบตอนนั้นเหมือนประมาณว่าแบบฟ้าเป็นสีแดงแล้วแบบอยู่ดีก็วิ่งกันทั้งโรงเรียนเลยอะไรเงี้ยเออใช่
ท้องฟ้าแปรปรวนบันไดปัตตภีเฮ้ยอังกอร์
เอ้ ยโอ๊ยไร้สาระ
เรียกว่าเป็นแบบอะไรอ่ะเป็นสิ่งปกป้องเราว่างั้น
ใช่ใช่ก็ผ่านมา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเราอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่แต่กีฬาสีหลีทุกปีกีฬาทุกปีแบบเต็มที่มากเพราะว่า หน้าสีหนึ่งน่าจะหมดไปเป็น10 ล้านได้นะดูจากความใหญ่โตของฉากเลยทุกอย่างโอ้โหใหญ่มากๆ
น่าจะถึงอยู่นะแล้วก็เรามาที่เพื่อนคนต่อไปดีกว่าโมบายครับชอบอะไร
โมบายค่ะหัวหน้าโมบายเลิฟจี๊ปนะคะโมบาย
โอ้โห บอกเลยว่า signature ที่ผมคิดนะครับเป็นกีฬาในร่มลานกีฬาในร่มทุกที่อาจจะแบบเฮ้ยลานกีฬาก็เป็นลานกีฬาว่ามันต้องตากแดด
แล้วมีแต่คนแบบอยากเล่น
ใช่ไหม
อยากได้กีฬา
กีฬาปะวะ
ใช่ที่นี่มันเป็นลานกีฬาที่อยู่ในร่มอ๋อ เป็นลานกีฬาที่แบบปิดแล้วมีความร่มเฮ้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ ที่อื่นก็
จริง
มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
ที่อื่นก็มีค่ะกีฬาในโลก
อ๋อก็คือบ้านไม่เคยเล่นกีฬาในโลกถูกมาเลยแต่ว่า
อ๋อ เล่นกีฬากลางแจ้งตลอดว่าอะไร
ๆโอ้ยแต่ฝนตกทุกฝนตก
ฝนตกฝนตกได้
ฝนตกมันก็มีคนแบบมาแอบแอบมาหลบฝนไงมันแบบ
อ๋อ
ใช่เป็นน้ำพุด้วยแต่ก่อนเดี๋ยวน้ำตกน้ำตกน้ำตก
ใช่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ
เยียบ
ไม่
ที่รางน้ำมันแตกแล้วแบบฝนมันอัดแน่นแล้วน้ำแตกแล้วมันแบบเป็น
คือ พูดให้ชัดด้วยค่ะ
รางน้ำแตก ไป
เฮ้ยมันเป็นน้ำตกลงมาจริงๆเลยนะมันสวยมากจริง
สวยสวยเบอร์นั้นเลยถูกไหม
ได้ข่าวว่าไม่มีคนมา
ไม่ใคร
ขอค้านไอ้ที่บอกว่าใช้ลานกีฬาในร่มนี่เพื่อการหลบฝนนี่โอ้โหเห็นไปตากแต่ละทีนี่ฝนเปียกทั้งตัวยิ่งกว่าอยู่ข้างนอกอีกนะเนี่ย
เคยแบบว่าเดินเดินอยู่เหยียบไปปุ๊บโอ้น้ำพุ่งออกมาจากพื้น
มันเป็นเรือระบายอากาศจริง
ก็ต่อไปกันดีกว่าเฟิร์ส
คนเปิดค่ะเปิดคนเปิด
ก็ ก็สิ่งที่คิดว่าพอเข้ามาก็จะนึกถึงเรื่องเป็ดเลย
ทำไมต้องเป็ด
ต้องบอกว่าแต่ก่อนนี้เราเคยเจอเป็ดกันนะ
ใช่มัน
ใช่เป็ดแล้วเป็ดโรงเรียนเราจะชอบขี้บนโต๊ะด้วย ไม่รู้เป็นอะไรทำไมต้องขี้บนโต๊ะ
ก็หายไปพักนึง
หายไปแล้วนึงไม่รู้ว่าหายไปตอนแรกคิดว่าโดนตัวเงินตัวทองกิน
เพราะว่าโรงเรียนนี้ก็มีตัวเงินตัวทองเยอะพอสมควร
แล้วก็เคยเห็นมันก็น่ารักดี
เคยได้ข่าวอะไรวะก่อสร้างนี่มาซ่อมโรงเรียนเอาเป็ดไปกินอ่ะได้ยักเคยได้ยินข่าวปะ
ว่าจะเอาไปขายได้เป็ดย่างเกลือตัวละ40 บาท
ไม่ข้าวหน้าเป็ดในโรงเรียนหรือเปล่า
เป็ดน่ารักเป็ดน่ารัก
แต่ขี้เหม็นมากเช่นกัน
เฮ้ยสมัยก่อนตอนเราม.2จำได้ป่ะที่แบบเข้าแถวอะตรงเนี้ยใช่ป่ะแล้วเป็ดบินข้ามไปแบบว่า
ข้ามหัวเลยข้ามหัวเลย
ใช่
นั่งอยู่
ใช่แบบเมื่อก่อนมันเคยขึ้นไปเวทีตอนผอ.พูดด้วยแบบแต่นานมาแล้วค่ะมาแล้ว
เฟียวค่ะเฟียว
โอเคคนต่อไปแม็กกี้แม็กกี้
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือนะคะเดี๋ยวพูดเร็วไปไม่ได้มาก็สิ่งแรกที่เรานึกถึงก็จะเป็น ตอนแรกคือเราเดินเข้ามาโรงเรียนก็ต้องผ่านแบบถ้าเกิดยังไงก็ต้องผ่านต่อไปรถเมล์มาก็ต้องผ่านปัดวิกรว่าจะไปจะกลับก็ต้องผ่านปัดวิกรซึ่งสิ่งแรกที่นึกถึงนี่ก็คือที่เข้ามาก็คือไก่5 บาท พี่วินมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่พี่สุชาติ
นั้นที่จับ
พี่สุชาติไปค่ะคือไก่5 บาทใช่ปะเราเรียก
มันคืออะไร
คือหนึ่งคือที่เราชอบกินไก่5 บาทคือเพราะมันอร่อยมากไม่รู้ทำไมถึงอร่อยทำไมคนถึงกิน มันถูกแล้วมันมีชีสแบบเฮ้ยมันดีมากต่อมันดีต่อใจมันเป็นคอคนกินอ่ะคือแบบถ้าปิดเทอมไปอ่ะหลายวันแล้วเปิดเทอมมาก็ต้องไปกินไก่5 บาทอ่ะแก
วันนั้นเลย
ใช่ขนาดนั้นอ่ะ พอรอที่สำคัญสร้อยคอสร้อยทองคำของลูกชายคนขายนั้นใหญ่มากนี่คืออยากกระชากเลย อยากรวยนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่นึกถึงก็คือเป็น อัตลักษณ์การกราบเพราะว่า ออังคณาเขาเฝ้าพำเฮ้ยเขาเฝ้าสอนทุกครั้งว่าอย่าขัดสมาธิกราบนะคะเพราะนั้นก็ช่วยเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือที่อื่นก็ไม่มีนะตอนนั้นไปเข้าหกบดินทร์ที่อื่นก็ไม่มีใช่อันนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์
อัตลักษณ์
ของโรงเรียนเราก็อยากให้รักษากันไว้นะคะต่อไปพี่อาร์มค่ะ
ครับก็
ถือไม้สิคะ
โอ้ถือให้หน่อยก็ไม่ได้ผม
ปากกระชงปากกระเฉด
ว่าไงครับ
ก็ สิ่งแรกนะครับที่นึกถึงบดินทร์2ก็นี่เลยสาววรรณคดี ที่อื่นอาจจะไม่มีแต่นี่ที่นี่
มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลสั่งให้สร้างทุกโรง
อ๋อ ครับ
จริงเหรอ
เอาเพิ่งรู้เลยเนี่ย
คดี
จริงเนี่ย
มีทุกโรงเรียน
ให้ความรู้ค่ะ
โง่มาตั้งนานเพิ่งรู้เอาความรู้นะครับ
ก็แบบว่าเหมือนโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนอ่ะมันจะมีสระวรรณคดีใช่ป่ะก็รัฐบาลชอบมั้ง
อ๋อใช่ใช่ bodin2ก็
อ๋อเขาส่งเสริมวรรณคดีไทยไง
แบบเคยไปหลายๆโรงเรียนมาอย่างเงี้ยก็เห็นทุกโรงเรียนเลยใช่
เขาเป็นแบบเอกลักษณ์ของโรงเรียนรัฐบาล
ใช่
สุนทรภู่สุดสาครเงี้ย
ก็เนี่ยที่เห็นตั้งแต่ม.1 นี้เข้ามาเลยก็เห็นสาววรรณคดีก็มี พระอภัยมณีเป็นสุนทรภู่นั่งเป่าขลุ่ยเขียนอะไร
ไม่ใช่สุนทรภู่พระอภัยมณีเป็นสุนทรภู่ไม่ใช่นะ
ไม่อ๋อก็จะมี
มณีไม่ได้
พระอภัยมณีเป็น
ไม่มีพระอภัยมณี ที่พระอภัยมณีมีสุนทรภู่
พระยศอีกไม่จะพระยศ
พยพยศ
เฮ้ยเปื่อยอย่างเด่น
ขอภาษาคนขอภาษาคนอย่าเป็นแบบตอบรายการ
เยี่ยม ทีละท่อน ทีละท่อนเราต้องทีละท่อน
ร่างนี่มัน
ก็จะมี เขาเรื่อง
อีนี่มันสวย
พอเลย
พี่อาร์มรู้ไหมเนี่ยเขาเพิ่งทำสีใหม่ด้วย
เฮ้ยใช่
ใช่สวยกว่าเดิมด้วย
เดิม
เมื่อก่อน
นางเงือกนี่ปากแดงปั๊ดเลย
เขาทันสมัยไงต้องแบบ in trend นึง
มันอะไรแล้วต่อไปก็ได้
คุณกิตครับคุณกิต
ปักเกษตร
พี่กิตเกษตรนวมินทร์ ใช่ พูดถึง bodin2นะครับ ก็ต้องพูดถึงการเรียนฮะโอ้
นี่มาเหนือ
มาเดือการเรียนที่นี่นี่ก่อนสอบนี่เขาจะให้ไม่ให้เล่นอะไรเลยครับเขาจะ
หนึ่งอาทิตย์นะ
ใช่เนี่ยจะสอบแล้ว
ก็ยังเล่นอยู่
ใช่ก็ยังเล่นอยู่ก็
ไม่จำค่ะ
จะมีคนที่ฝาก
จะมีกลุ่มนักเรียนที่แหกกฎในการเล่นทุกอย่างทุกเวลา
แต่เขาที่เขาทำงี้เหมือนแบบอยากให้แบบผลการเรียนมันออกมาดี เพราะว่าปกติใช่ เพราะปกติโรงเรียนก็แบบต้องให้นักเรียนส่งงานอยู่แล้ว
ถึงไม่เดิมครับเดิม
โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจกับโรงเรียนกับพวกเรากนตัวแทนกนทั้งหมด6คนนะคะ ก็สำหรับรายการทอล์ก59ช่วงทอล์ก59อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ
มันสวย
ทางฝ่ายโสตของคณะกรรมการนักเรียน ได้เก็บภาพบรรยากาศวันครู และได้สัมภาษณ์รุ่นพี่ศิษย์เก่าที่จบไปแล้ว ในหัวข้อเรื่องวีรกรรมสุดแสบในวัยเรียน โดยใน EP นี้นะคะ จะเป็น EP 1 ของรายการ หลังจาก EP ที่แล้วเป็น EP 0 ซึ่งเป็นการทดลองออกอากาศใน EP 1 นี้ จะออกอากาศตรงกับวันที่ 16 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันสถาปนาโรงเรียนนั่นเองค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแคทค่ะ
วีรกรรมสุดแสบที่เคยทำตอนมัธยมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็เล่นไพ่ค่ะฟิสิกส์ค่ะ แล้วก็ อาจารย์ไม่ได้ว่านะ แต่อาจารย์กนิษฐาเดินผ่านมา แล้วก็หยุด แล้วก็ยึด แล้วก็แบบโดนด่า แล้วก็โดนดาวไปตลอดคาบฟิสิกส์เทอมนั้นค่ะ
ส่วนใหญ่ม.6 ครับ ก็ไม่ค่อยเข้าเรียนครับปีหนึ่งเข้า 20 ครั้งเองมั้งประมาณ
โอ้โห แล้วพี่ล่ะครับ
ก็มากสุดก็น่าจะแบบโดดแถวอยู่ในห้องน้ำครับ
ชอบ โดดขึ้นไป โดดแถวขึ้นไปเข้าห้องน้ำหลบอยู่ในห้องน้ำชั้น 4ครับผม
ตอนม.5 นะครับเป็นกนพี่เป็นกรรมการนักเรียน
ครับผม
กิจกรรมสุดแสบคือนอนในห้องกนเลยครับ
โอ้
แสบสุดแล้วแสบสุดแล้ว
โดดเรียนครับปีนรั้วทะเลาะวิวาทเรื่องชกต่อยทั่วไปสำหรับผู้ชายครับ
เคยลอกข้อสอบแบบร่วมมือกันทั้งห้องครับแบบมีหัวต้น ฉบับเนี่ยอยู่คนเดียวในที่เหลือก็ทำเหมือนมันหมดเลยครับส่งต่อกันเป็นทอดๆ
อันนี้เป็นขบวนการของห้องเลยนะฮะ
แน่นอนครับเราต้องช่วยเหลือกันรุ่นเดียวกัน
ครับผมพี่นะครับ
ก็วีรกรรมพี่ก็คล้ายๆมาแหละพี่เป็นคนปล่อยเอง
นี่เป็นต้นฉบับใช่ไหม
ใช่พี่ต้นฉบับเอง
โอ้ น้ำใจแบบมัน
ใช่ฮะเพื่อนต้องไปด้วยกัน
ไม่มีมันแล้วป่านนี้ก็ยังไม่ติดหรอก
ขนาดนั้นเลย
โอ้ยไม่มีอ่ะพอดีเป็นคนดีมากฮะ
โดดเรียนวิชาคณิตของอาจารย์และพิพัฒน์จนเขางอน
ก็มีเล่นไพ่กับเพื่อนโดดเรียนวิ่งหนีอาจารย์อะไรอย่างนี้แล้วก็มีปีนรั้วครับตกลงมาแอ๊กเลย
เตะบอลในสนามบาสเนี่ยฮะแล้วแบบไม่ค่อยเข้าเรียนฮะโดดเรียนอะไรประมาณนี้
วีรกรรมสุดแสบตอนมัธยมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ทั่วไปครับ ไม่เรียนนอนวิ่ง แล้วก็ไม่เรียนอีกที
สวัสดีครับชื่อท็อปรุ่น 20 ครับ
ท็อปวีรกรรมสุดแสบตอนเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ก็ว่างๆก็จับเพื่อน ลุมเพื่อนนะหาเป้าหมายแล้วก็จับถอดเสื้อผ้าออกฮะก็ หนักสุดก็เคยเหลือแต่บ็อกเซอร์ฮะแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปแยกซ่อนไว้นะ
จุดประทัดในห้องน้ำครับตอนที่อาจารย์กำลังแบบเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเขาวิ่งหนีกันอลหม่านทั่วโรงเรียนนะครับแล้วก็เขาก็ไล่แต่หาไม่รู้นะครับว่าพวกผมเป็นคนทำขอโทษด้วยนะครับ
ตอนนี้รู้แล้วนะครับ
ก็ขอโทษนะครับ
พี่คนดีครับผมถามเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ได้เลยพี่นี่โคตรคนดีจริง
ๆอ๋อไม่มีเลยอ่ะแกล้งเพื่อนแกล้งอาจารย์
ไม่มีเลย
นี่เสียงสูงมาก
โอ้เสียงสูงมาก
ๆตอนเล่นไพ่ก็วิ่งหนีนาวิเชียนครับ
โอ้เล่นไพ่ที่ไหนนะเนี่ยวิ่งได้ด้วย
เล่นได้ทุกที่ครับมีที่แต่ว่ามันจะมีที่หนึ่งที่ไม่เคยโดนจับเลยก็คือตรงคบเพลิงครับ ไปนั่งเล่นหลังคบเพลิง
หลังคบเพลิงโอ้โหมีน้าวิเชียน
อย่าให้นาวิเชียนรู้นะครับถ้ารู้แล้วเขาก็จะอาจจะ โดนหมายที่นั่นไว้
ครับ
ส่งให้คนต่อไปแล้วครับ
โดนน้าวิเชียนจับไพ่ครับ
เอ้าเหมือนกูเลย
เหมือนกันนั่นแหละตอนนั้นน่ะเล่นด้วยกันก็วิ่งด้วยกันนั่นแหละ
เล่นด้วยกันนะครับ
ครับ
บริการสุดแสบตอนเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
วีรกรรมสุดแสบหรอก็แบบ มันก็ แบบว่านัดแบบ พรุ่งนี้อย่างเงี้ยเพื่อนแบบจะมากันอะไรเงี้ยก็บอกในห้องว่าแบบเฮ้ยมึงนัดโดดกันทั้งห้องอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะเชื่อแล้วก็จะโดดกันทั้งห้อง
แต่ไม่ได้บอกอาจารย์
แล้วอาจารย์ก็จะแบบไปอาจารย์เคยมีครั้งนึงแบบอาจารย์งอนแบบงอนมากอ่ะอาจารย์เราใช้แบบงอนที่แบบทำไมไม่บอกครูอะไรเงี้ย แล้วแบบเขาก็เข้ามาสอนโดยที่แบบไม่มีเด็กสักคนอะไรเงี้ยก็ต้องไปแบบ เอาพวงมาลัยไปกล่าวขมาลาโทษอาจารย์ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับอันนี้แกล้งเพื่อนอะไรมีบ้างไหมครับ
แกล้งเพื่อน
โดนเพื่อนแกล้ง
ชอบโดนเพื่อนแกล้งอ่ะชอบโดนแบบเวลาชอบใครอย่างเงี้ยก็จะชอบแบบไปบอกคนที่ชอบว่าแบบฉันชอบนะอะไรเงี้ย ก็แต่ว่าก็นกกันไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รอแม่ได้ยินไหม รู้ไหมวันนี้วันไร วันนี้วันเกิดโรงเรียน จ้าจ้า จ้า จ้า
Hello ฉันเอง นี่คือโรงเรียนบดินเดชาสิงห์สิงหาเสนีสองของฉัน หลายปี มีมาแล้วตั้ง25 ปี ปีนี้คือ26 Hello บดินทร์2มียามชื่อลุงวีเชียนที่คอยไรให้เรานั้นเข้าโรงเรียน และฉันก็รู้สึก ดีๆ ที่มีออังอชานอกิตีกูและอาจารย์สมพีที่สอนมาตั้งแต่ รุ่นที่หนึ่งและฉันก็รู้สึกดี Hello บดินเดชา ที่คอยอบรมสั่งสอนมา ทำให้ฉันรู้ว่า ลูกบดินเป็นผู้ประพฤติดีและมีความรู้ฉันว่า ฉันรักโรงเรียน HBD to bodin2 I will always love you to tell you I'm happy to live here as home. I feel like really love to you and I feel like never alone anymore.
จบไปแล้วครับสำหรับ EP นี้พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
3 4ไป
เมื่อโลกถึงคราวหายนะ
ตึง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 
ตบกันให้แรงกว่านี้ลงไปนอนเลยลงไป
เป็นเรียนหน้าเหรอ
จึงต้องมีฮีโร่เพื่อมากอบกู้โลก
โอ้ยไข่เยอะ
เล่นอะไรวะ
ก็เหลือกันเลยขนาดไหน
ไม่เตรียมเลย เฮ้ยแม็กกี้เป็นฮีโร่ดิลุย จัดการปีศาจ
โปเกมอน
โปเกมอนโก